ก็สวัสดีนะเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ กับเช้าวันที่สดใสนะครับ ฝนตกเกือบทั้งคืนเลยครับเมื่อคืน วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 23 มีนานะครับ วันนี้เราก็จะไปออกหมายเหมือนเดิมนะครับ ว่าจะไปหนองปลาไหลวิวไม่รู้จะเต็มไหมครับ ก็มาลุ้นกันครับ ครับนานาเราก็เดินทางมาถึง หนองปลาไหลวิวแล้วนะครับ ไม่รู้จะมีที่ลงหรือเปล่าครับมาถึง 7:45 นะครับ โอ้โห คนเต็มเลยนะครับนานะ เดี๋ยวเราขี่เลาะไปดูทางซ้ายนะครับ ว่าจะมีที่ลงไหม เพื่อมีใครกลับนะครับ อ่างหนองปลาไหลนี่เป็นอ่างที่มีคนตกปลาเยอะมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ ผมคิดว่านะ เพราะว่าตรงอ่างหนองปลาไหลเนี่ยมันอยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรม นะคนก็มาทำกิจกรรมประมาณนี้นะครับ นี่คือรถของ พี่ๆนักตกปลานะครับ เยอะมาก สงสัยหมายจะเต็มครับ ลองเดินถามดูว่า มีใครจะออกไหม เป็นสภาพหมายนะครับ เยอะมากครับ คันเบ็ดไม่น่าจะต่ำกว่า 400-500 คันนะครับ มาแล้วครับใกล้ๆเลย กัดแล้วครับ ครับด้านหน้าทางซ้ายทางกลางก็เต็มหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลงทางขวานะครับ ก็ทางขวาก็พอลงได้ครับนะ แต่ดินตรงนี้มันจะเละนะครับ ก็เอารถลงมาไม่ได้นะครับ ก็กลัวรถมันติดลมนี่คือรอยเก่าเขานะครับ เดี๋ยวเราจะไปปักตรงแพตรงเรือนะครับไม่ใช่แพ มันเป็นเนินๆพอดี ก็ลงเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ ลงปุ๊บตะเพียนกินปั๊บ พอลงเบ็ดเสร็จเท่านั้นแหละ ทางนู้น มืดดำมาเชียวนะครับฝน ก็ลุ้นกันครับว่า ฝนมันจะตกไหมแล้วเราจะได้ปลาไหมครับ เดี๋ยวสิตาสังรถมา ดูครับ
นี่ มาแล้วครับตัวแรก
ปลาแห้ง อย่าแทงเด้ออย่าแทงเด้อ
นี่
ปลาหน่อย บ่สูนะ โอ้ยตัวเดียวหน่อยเด้อ โอ้ยครับ ครับตัวแรกเพิ่งตีลงนะครับ
ตัวแรกตัวแรก
หนองปลาไหลวิวนะครับ ใช้เกือบกิโลครับตัวนี้ มาแล้วครับนานาปลานิลตัวแรกไซส์เกือบโลนะครับ เพิ่งตีเบ็ดลงครับเมื่อกี้ย้ายมาจากฝั่งขวาครับมีนานาออกพอดี ก็เลยมาลงแทนครับ ก็มาลุ้นกันครับว่าทั้งวันจะหมานไหม ตอนนี้ก็ลงเบ็ดไป5 โมงกว่าๆนะครับจะเที่ยงแล้ว โอเคครับ เด็กกระจายซ้าย
นี่
เอาละครับนะ เดี๋ยวมาไก่ที่ <laughs> เห็นไปครับ ปลาตัวที่สองนะครับของเรา จะเข้าสวิงไหมมาลุ้นกันครับ ไปมือนิ่งๆอย่าให้มันแกว่ง
โอ้ย วัดเดียว บ่ บ่มี มันพันกันล่ะ โอ้ พันสาย บ่เห็นเสยไหม เรียบร้อย
ตายแล้ว
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไอโลครับตัวนี้ตัวที่สองนะครับ เฮ้ยมันอยู่นัด
บ่
ตัวสีโตอยู่มัดแหละ
โอ้ย ก็ว่าอันบ่มีป่า เอาไหมดึงไหม
อยู่ตัวมัด ตายตอนนี้เลย
ลงมาลงมา
ตายโคตรจะตี้
คนยากลงมาผิดดิ เอ้ย
ตายโคตรจะทนไปแต่กระทายนั่นจ้ะ เห็นปลายคาดน้ำได้
เอ้า
ตัวที่สามครับแล้วนะ ตีหนวดเพิ่งย้ายมาครับตีเบ็ดลง
ดูเสยไหม <laughs>
ตัววัดเลยว่ะ
เขาก็ว่าปลาถือคือที่เหลือ
เหมือนมันพันนำเลย
เออมันพันกันล่ะโยม
มันพันเอ็นว่ะเนี่ยหนาวเอาเอ็นออกจากปลาดีตัวนั้นบอกไปทักเอ็นตัวนี้
มันก็บ่ดึงเด้ล่ะ
จะไปทักเอ็นตัวนี้อยู่เลย มันหลุดออกจากเอ็น
ตัวที่สามครับตัวที่สาม
ไปป่ะครับ อ๋อมันพันไป
ของเบ็ดเพิ่น
นี่ไปใกล้ๆอุ้ยเลือดนี้อีก เอา เรียบร้อย
เรียบร้อย
โลอีกแล้วนะครับ ปลานิลไซส์โลอีกแล้วนะครับนะตัวที่3ครับ ตอนนี้เหลือเบ็ดแค่คันเดียวครับอยู่ที่บาร์ โอ้ กินต่อเนื่องเลยนะครับ นี่ครับนะสองตัวเรียงเลยนะครับ ตัวแรกก็เพิ่งเอาเข้ากระชังไปนะครับตอนนี้เหลือคันเดียวนะครับไม่รู้จะกินไหมคันหนึ่ง สองตัวคู่กันเลยนะครับนะมาแพ็คคู่เลย โอเคครับลุ้นกันต่อไป
เอาไปเอาไปเอา พอดูเต็กมันแล้ว
ก็ดูดิ
อยู่วะ
เอาอันนี้ไม่ได้ ที่ผ่านตัวตีสายเลย
ไอ้เหรอ พอดูวะจัก
มาลุ้นกันครับนะว่าเป็นปลาชะโดหรือปลายี่สกครับ
โอ้ฝนตก
เบอร์สองเอ้ยเบอร์หนึ่ง ครับ
จะดูจัก โอ้ หลุด
มาหลุดด้วย หลุดมันพัดต่อ หลุดไปแล้วครับ
หลุดแล้ว
ใครแช่งเมื่อกี้ ครับนั่นนะ ไปแล้วนะครับเป็นปลาชะโดนะครับ ไปทั้งสองตะขอเลยนะครับเบ็ด ผัดไม่เข้าเลยครับออกอย่างเดียว สุดท้ายก็ขาดนะครับ ที่แรกไปลงฝุ่นมองเรือใกล้ๆฝุ่นสุดขวาด้วย อุ้ยปลากินแล้วเธอ อยู่แล้วเธอ เห็นไหมกล้อง แพ็คคู่ครับแพ็คคู่ อ้าวใครจะหลุดใครจะอยู่ ใช่
ใช่
ครับด้านหน้าน่าจะไซส์8 ขีดครับตัวเนี้ย เอามาลุ้นกันของน้าอีกคนหนึ่งนะครับ ซื้อกล่องมาให้ที นะอีกคนนึงนะครับข้างๆ กินพร้อมกันเลยครับ โอ้ออกขวานี่น่าจะตัวใหญ่เนาะ ยิ่งออกขวาอย่างเดียว ข้ามมา2 บาแล้วดิ
ลงในน้ำเถอะเลย
ว่างไปแล้ว
อู้ของเรา
ใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ ของเราด้วย เรียบร้อยครับ
เท่ากันเลย
ไซโลครับตัวนี้ใหญ่ของเราอยู่
แรงดี ไม่หลุดนะ
มาอีกแล้วครับนะ
ของกันบ่ ฮะ ใช่ละ เดี๋ยวดี โอ้ เอ้ยเอาไหมปล่อยมันไป
เรียบร้อยครับ
เตรียมปาก
โอ้ยตัวนี้เนี่ยโลกว่าๆครับตัวนี้ โลขีดครับ สวยเลยนะครับ นี่ครับนะไซส์ปลาตัวนี้น่าจะมีโล1โล2ครับตัวนี้ ไซส์ใหญ่นะครับอ้วนตับเลยครับที่หนองปลาไหลวิว ลุ้นการต่อไปนะครับ ไปไหม
ไป
โอน
วนจังวนก็ได้หรอก
นอนไปแล้ว อยู่แล้วครับนะ
มา มา ของกัน
ที่ทักมาก
เดี๋ยวครับ
เจ้าตัวนี้ ใกล้
ว่าไง ใส่เก้า
เดี๋ยวหยานเบ็ดอีกตัวหนึ่งไปก่อน
โอ้ เรียบร้อย
โอ้ใส่โลครับแล้วนะ กับสวิงห้างๆครับไม่ซื้อใหม่สักที ผมสายถึงวาระมาแล้วต้องซื้อใหม่ ครับนะปลาก็กินมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่เช้านะครับตอนนี้ก็บ่าย 3แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็กินห่างๆแล้วครับบ่าย 3ช่วงเช้า ก็ฝนตกนะครับมันก็ยังกินนะครับ เราก็ลงตรง หลังตู้น้ำมันนะครับ ตรงศาลนะครับกินหมดเลยครับ มันก็กินตั้งแต่ทางลงหนองปลาไหลวิวนะครับ ตรงทางลงแล้วก็กินไล่มาไล่มา จนถึงประมาณนี้นะครับ ส่วนทางขวาครับก็กินห่างๆไปครับ ถึงลวดหนามเมื่อเช้าเราก็ลงลวดหนามนะครับพอดีมีหน้านาออกตรงนี้เราก็เลย มาลงต่อนะครับ
นิดนึงนิดนึงวิม นิดนึงนิดนึงได้สอนได้จับสั่นนิดนึงวิมนิดนึง แมน อยู่วัดก็สายวัด
เรียบร้อยนะครับ
วัดสองจังไงวะ
กินดีมากครับตรงทางลง ปลากินเรื่อยๆครับกินตั้งแต่เช้าจนบ่าย 2บ่าย 3นะครับตอนเนี้ย ก็มาลุ้นกันอีกทีว่าตอนเย็นจะกินไหม นักตกปลาเยอะมากเลยนะครับ ก็มาดูครับว่าน้านาจะเข้าสวิงไหมครับปลาตัวนี้
โว้ยตามมันยังไง กลับมาให้ กลับมายกเดี๋ยว3,000ตัว
ยก
เรียบร้อยครับหลุดไปแล้ว สงสัยกลัวกล้องนะครับ อยู่แล้วครับนะ
อันนี้ที่รักต่อคน อ่า ได้ถ่ายอีกแล้ว ได้ถ่ายอีกแล้ว นะ
ไม่ใช่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
บ่ลอยเว้ย
เอา เรียบร้อยครับโอ้ย เต็มปากเลยครับ ไซโลครับไซโล
เต็มปาก เต็มปากเต็มท้อง
เต็มปากเลยครับตัวเบ็ด เห็นไหม เบ็ดเต็มปากเลยครับ ไม่มีหลุดครับอย่างเงี้ย ครับหน้านาก็ได้เวลาต้องถอยทับแล้วนะครับ ก็จะไปรับข้าวจี่เลยนะครับวันนี้ข้าวจี่ไปทำโอนะครับ ก็เลยมากับน้องชายนะครับ ก็มาดูผลงานปลารวมของเราวันนี้นะครับ นี่ครับหน้านะก็เป็นปลารวมของเรานะครับ นี่ไซส์โลนะครับ กับเกือบโลแล้วก็โลกว่าๆยังไม่หมดครับยังไม่หมด
นี่ก่อน เก็บเข้าก่อน
ยังมีในถังอีกนะครับ3ตัวไซส์ใหญ่ๆครับตายหมดนะครับไซส์ใหญ่ ก็ได้ทั้งหมดไป12ตัวนะครับมีแต่ไซส์เป้งๆนะครับที่หนองปลาไหลวิว ก็หลุดไป ไม่รู้กี่หางครับไม่ได้นับเลยนะครับ ก็มีหลุดมีขาดนะครับ ยังไงก็ฝากเหยื่อตกปลาขุนพานไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะครับวันนี้ก็เป็นหัวลูกท้อนะครับ ก็มีวางจำหน่ายแล้วนะครับตามร้านอุปกรณ์ตกปลานะครับ สำหรับใครที่อยู่ไกลๆก็สั่งซื้อมาได้นะครับมีจัดส่งไปรษณีย์ครับ วันนี้ต้องลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ